ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าลมชื่นใจ จูบแก้มนวล ช่างยวนเยาตรึง จิตข้าหนึ่งถึงวันรักษาหรือไทย หอมหอมนวลปราง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวันวานผ่านเพลงครับนะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันพุธนะฮะกลางสัปดาห์แล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นการเริ่มต้นเดือนใหม่ด้วยนะครับก็เมื่อวานนี้ผ่านพ้นกันไปครับต้องบอกว่าเดือนนี้เนี่ยนะฮะเราก็ก้าวเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งปีกันแล้วนะฮะเวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับยังไงเนี่ยใครมีปัญหาอะไรเนี่ยนะฮะหรือว่ามีเรื่องราวทุกข์ใจนะฮะหรือว่ามีปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับยังไงต้องรีบๆกันหน่อยนะครับเพราะว่าวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วครับยังไงจัดสรรในเรื่องของชีวิตคุณให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเอกมีเรื่องราวของสุขภาพมาฝากกันทำไมถึงพูดถึงเรื่องของความทุกข์แล้วก็ปัญหาต่างๆนะฮะวันนี้เอกมีวิธีดีๆครับเกี่ยวกับความเครียดนะฮะว่าเราจะเอาชนะในเรื่องของความเครียดได้อย่างไรวิธีอะไรกันบ้างนะครับยังไงวันนี้ติดตามครับแน่นอนว่าทุกๆคนจะต้องมีความเครียดอยู่กับตัวอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกับหนึ่งเพลงแรกในวันนี้กันก่อนนะครับหนึ่งงานเอกเตรียมมาฝากคุณผู้ชมครับเป็นหนึ่งงานจากศิลปินที่ขับร้องร่วมกันนะฮะหนึ่งงานจากคุณกุ้งกิติคุณแล้วก็คุณจุ๋งไพรจิตด้วยนะฮะสองท่านนี้ร้องไว้ได้อย่างเพราะพริ้งเลยทีเดียวถ้าพร้อมกันแล้วไปชมหนึ่งเพลงนี้กันเลยครับ
อาบแสงเดือนเหมือนอย่างไฟ ให้ร้อนอก น้ำค้างตกลมเป่า ลมเป่า คล้ายเผาพลาน
โอ้เจ้านกเขาขัน ขันแล้วเจ้าก็บินสู่รัง โอ้เจ้านกเขาขัน ขันแล้วเจ้าก็บินสู่รัง ฟังแต่เสียง ฟังแต่เสียงที่เราฟัง ที่เราฟังแสนจะวังเวง เรไรรีดริงระงมดัง ฟังสถาน อยู่ในบ้านคนเดียวคนเดียวนึกเปลี่ยวใจ
โอ้เจ้านกเขาขัน ขันแล้วเจ้าก็บินสู่รัง โอ้เจ้านกเขาขัน ขันแล้วเจ้าก็บินสู่รัง ฟังแต่เสียง ฟังแต่เสียงที่เราฟังที่เราฟัง แสนจะวังเวง
เรไรรีดริงระงมดัง ฟังสถาน อยู่ในบ้านคนเดียวคนเดียวนึกเปลี่ยวใจ
โอ้เจ้านกเขาขัน ขันแล้วเจ้าก็บินสู่รัง โอ้เจ้านกเขาขัน ขันแล้วเจ้าก็บินสู่รัง ฟังแต่เสียง ฟังแต่เสียงที่เราฟังที่เราฟัง แสนจะวังเวง
กลับมาในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับหนึ่งเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะนกเขาลืมรักนะฮะจากคุณกุ้งกิติคุณนะครับแล้วก็คุณจุ๋งไพรจิตนะฮะหนึ่งเพลงที่เริ่มต้นกับเราในวันนี้นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับเพิ่มเติมเพลงเข้ามาได้นะฮะอยากจะฟังเพลงไหนเพิ่มเติมเนี่ยแนะนำเข้ามานะครับที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สี่นะครับแล้วก็ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สอง ศูนย์ หก หก สอง หมายเลขรวมถึงโทรศัพท์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะฮะพูดคุยกันได้ที่สองหมายเลขเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่เอกบอกครับว่าวันนี้นะฮะมีเรื่องราวดีๆก็คือเป็นสิบวิธีนะครับในการลดความตึงเครียดนะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะขึ้นชื่อว่าเป็นความเครียดแล้วเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเกิดจากเรื่องใดๆก็ตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นการงานนะฮะหรือว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยนะฮะล้วนแล้วแต่จะทำให้ สุขภาพจิตของเราเสื่อมโทรมนะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันอาจจะลามไปถึงในเรื่องของสุขภาพกายเนี่ยอาจจะทรุดโทรมเสื่อมเสียไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับยังไงเนี่ยถ้าเราปล่อยให้ร่างกายของเรานะฮะเกิดความตึงเครียดต่อไปเนี่ยนะฮะแน่นอนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะการที่เราจะหาทางออกในการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยมันอาจจะเนิ่นนานนะฮะอาจจะช้าไปสักหน่อยนะฮะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่ามันพลาดมากๆเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้สุขภาพจิตของเราสุขภาพกายของเรามีปัญหานะครับยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้มาบอกกันนะครับเริ่มต้นจากวิธีแรกนะฮะในการที่เราจะ ลดความตึงเครียดเนี่ยนะฮะอย่างแรกครับเขาบอกว่าหายใจเข้าแล้วก็ออกลึกๆนะฮะเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยต้องลองสังเกตตัวเองดูได้เลยนะฮะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกนะฮะที่มีความเครียดเกิดขึ้นมาเนี่ยกับอะไรบางอย่างแล้วเราก็นะฮะแบบนี้เนี่ยลักษณะการหายใจของคุณนะฮะจะเริ่มติดขัดนะฮะจะติดติดขัดขัดนะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะเมื่อคุณเริ่มที่จะมีความเครียดบ่อยๆเนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยต้องพยายามที่จะหายใจเข้านะฮะแล้วก็หายใจออกนะฮะหายใจเข้าลึกๆนะฮะแล้วก็หายใจออกยาวๆนะครับตรงนี้เนี่ยจะช่วยได้นะฮะจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะครับอย่างน้อยเนี่ยเหมือนกับเป็นการเป็นการถอนหายใจเวลาที่คนเขามีความเครียดมีความทุกข์เขาก็ถอนหายใจเฮ้ออะไรแบบนี้นี่นะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยนะฮะมันจะทำให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้นนะฮะแล้วก็อาจจะมองข้ามในเรื่องของปัญหาไปได้นะฮะนอกจากนี้ครับยังมีอีกหนึ่งวิธีนะฮะที่เอกมาบอกนะครับในช่วงนี้ก็คือการพักดื่มชานะครับเขาบอกว่าจากการศึกษานะฮะจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าการดื่มชาดำนะฮะดื่มชาดำเป็นประจำทุกวันเนี่ยนะฮะจะช่วยให้เราเนี่ยหายจากความตึงเครียดได้นะฮะตรงนี้เนี่ยมันจะมีสารบางอย่างนะฮะอยู่ในชาดำเนี่ยนะฮะในสารกลุ่มนี้เนี่ยจะทำให้ร่างกายของเรารู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นวิธีดีๆครับวิธีง่ายๆด้วยนะฮะที่จะทำให้เราลดในเรื่องความของความตึงเครียดแต่ว่าไม่ได้มีเพียงเท่านี้อย่างที่เอกบอกมีถึงสิบวิธีเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อเนื่องกันแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราไปพูดคุยกับหนึ่งสายดีกว่าว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าหนึ่งสายนี้มีความเครียดแล้วเนี่ยเขามีวิธีในการกำจัดความเครียดอย่างไรกันบ้างสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมคุณอะไรครับ
ชัยวัฒน์ครับ
คุณชัยวัฒน์นะครับคุณชัยวัฒน์เอ่อคุณชัยวัฒน์โทรจากจังหวัดอะไรเอ่ย
นครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชคุณชัยวัฒน์ครับคุณชัยวัฒน์มีความเครียดบ่อยๆไหม จากการทำงานจากปัญหาต่างๆมีบ้าง
อ๋อ มีบ้างนะครับมีบ้างครับแต่ไม่ค่อยบ่อยครับ
อ๋อแต่ไม่ค่อยบ่อยใช่ไหมแสดงว่าเป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีนะไม่ค่อยคิดอะไรมากใช่ไหมครับเวลาที่เรามีปัญหาเนาะ
ครับผม
คุณชัยวัฒน์แล้วเวลาที่เรามีความเครียดเนี่ยเราคุณชัยวัฒน์มีวิธีในการที่จะแบบว่าทำให้ตัวเองหายเครียดยังไงบ้างแนะนำกันหน่อย
ครับ ก็บางทีก็ฟังเพลงครับก็อยู่ในที่ที่สบายๆครับ
อืม ครับ อยู่ในที่แบบว่าอะไรก็ได้ที่มันทำให้เรารู้สึกดีใช่ไหม
ใช่ครับที่เราที่
นะฮะตรงนี้มันก็จะดีขึ้น
สบายใจครับ
อืมมันก็จะสบายใจขึ้นแล้วเดี๋ยวความเครียดและปัญหาเดี๋ยวค่อยมาแก้กันทีหลังเนาะ
ครับผม ครับ
นะครับถ้าคิดออกเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยแก้ไขปัญหากันคุณชัยวัฒน์วันนี้อยากฟังเพลงอะไร
อยากฟังเพลงกล้ำกลืนของพัชราแวงวันนะครับ
อ๋อจากคุณพัชราแวงวันนะฮะยังไงเดี๋ยวเอกเตรียมให้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ
ครับ
ครับผมคุณชัยวัฒน์วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณชัยวัฒน์นะครับนะฮะก็จากจังหวัดนครศรีธรรมราชฮะบอกว่าการที่เรามีความเครียดเนี่ยนะฮะเราใช้เวลากับสิ่งที่เราชื่นชอบนะฮะการฟังเพลงก็ดีนะฮะหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่แบบว่าพักผ่อนหย่อนใจนะฮะทำให้ทำให้มีความสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะฮะตรงนี้เนี่ยก็ช่วยได้แน่นอนว่าเอกก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีครับจากการฟังเพลงดูหนังคลายเครียดนะฮะตรงนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งวิธีที่จะกำจัดในเรื่องของความเครียดในแต่ละครั้งที่มันเกิดขึ้นกับเราได้นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะยังมีอีกหลายวิธีเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะกลับมาไล่เรียงกันในช่วงหน้านะครับว่าจะมีวิธีอะไรกันบ้างที่จะทำให้เรานั้นหายจากอาการตึงเครียดต่างๆนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้ากับวันวานผ่านเพลงช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ